Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำผัดกะเพราเจกันนะคะ วัตถุดิบก็มีเห็ดฟางล้างให้สะอาดแล้วหั่นลักษณะนี้นะคะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้ค่ะ ถั่วฝักยาวหั่นแฉลบ ข้าวโพดอ่อนก็หั่นเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแครอทขูดเป็นเส้นๆแล้วมีพริกตำ วันนี้พริกตำเราไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ เพราะเป็นกะเพราเจ โปรตีนเกษตรแช่น้ำ ปิดน้ำให้แห้ง ซีอิ๊วขาว ใบกะเพรา น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว และน้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่พริกลงผัด ใส่ เห็ดหอมสด ข้าวโพด แครอท ถั่วฝักยาวเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ พร้อมกับเห็ดฟาง เห็ดฟางสุกง่าย อันนี้เราใส่ผักที่ เนื้อแข็งลงไปผัดก่อน นี้ระหว่างผัดถ้า แห้งเราก็เติมน้ำนิดหน่อย ผัดสักพักหนึ่งแล้วเราก็ใส่โปรตีนลงไป ใส่น้ำนิดหน่อย อันนี้เราต้องใส่น้ำสักอีก เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวโปรตีนจะดูดน้ำไปก็จะแห้งใส่พริก ใส่พริก ผัดไปแล้วก็ใส่เห็ดฟาง ถั่วฝักยาว เราก็ผัดจนกระทั่งให้ให้เห็ดฟางกับ ถั่วฝักยาว สุก อันนี้ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมได้นิดหน่อยเติมไปเพราะว่าโปรตีนจะดูดน้ำ ไป แล้วก็ใส่เครื่องปรุงซีอิ๊วขาว แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า จะสุก น้ำตาลมะพร้าว อันนี้ใส่แล้วเราก็ชิมรสชาติ ให้มีเค็ม หวานนิดหน่อย ปรุงรสชาติตามชอบ แล้วก็ผัดไป เรื่อยๆ อันนี้ผักก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะทั้งเห็ดฟางแล้วก็ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบกะเพรา ถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำได้นิดหน่อย จบแล้วค่ะเราก็จะใส่ใบกะเพรา ผัดใบกะเพราให้ ให้สุก กลับไปกลับมา มันก็กลิ่นหอมมากเลยกลิ่นหอมใบกะเพราแล้วก็กลิ่นพริกเผ็ด อันนี้ถ้าบางคนชอบดำๆก็อาจจะเติมซีอิ๊วดำลงไปแต่อันนี้เราเราไม่เติมเราจะ ใช้สีของซีอิ๊วขาวเท่านั้น อันนี้เราก็ผัดสุกแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊ส ขึ้นใส่จาน ตอนนี้ผัดกะเพราเจเราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเข้มข้นมีเค็มหวานนิดหน่อยเผ็ด เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะ